เอา
พี่น้องครับวันนี้ครับมาบุกหลังหันของหมอลำทำนองอุบลครับ โขงชีมูลนำทีมโดย พระเอกรูปหล่อตลอดกาลครับสินชัยน้อยภูมิมาลาครับนี่ครับตัวเป็น
โอ้ยเพิ่นมัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านเจ้าของไปเฮ็ดเอา
แฟนเพจของบ่าวสถาพรครับ
ทำบุญต้องใจเย็นๆถ้าทำบุญ
มื้อนี้ได้มา
ด้วยจิตใจไม่บริสุทธิ์จิตใจ
เหยียบถิ่นฐานเพิ่น อ่าขอโอกาสเด้อจังใดก็อย่า
ประกอบด้วยความโกรธ หน้ากะสิหิว
อ่าอย่าอย่าขาอย่า
คิ้วกะสิงอ
แกงกันเด้อบ่าวเอ้ย
ลูกหน้ากะสิโบกสวยมาโยกเอา
นี่แหละสินชะหน่อยภูมิมาลาผู้นี้แหละครับ
ยกใส่เงาเก้าใส่หัว สาธุ
เออบ่าวพาไปหาเงินแตะกี้
อ่ะ
ๆครับ
เออขุดกระ
บอก
ไปลุยกัน
ปู
บอกจะมา
อืม
ขุดกระปูหาเขียดครับพี่น้อง
ตื่น เอาไปเสียบมาเสียบ
เดี๋ยวนี้ก็ไข่ๆแน่ขึ้นมา
เออไป
เออฮู้ว่าสินใส่หน่อยมาแถวนี้
โอ้
ลั่นปั๊บเลยกำคอเอาปานหยัง
โอ้คุณลืมไปพอดบอกเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพ
มาเบื้องหลังหัน
ครับ
เป็นหมอลำวงเดียวที่ในประเทศไทย
วงเดียวในในเมืองอุบล
อ่า
ในเมืองอุบลเลย
ทำนองอุบล
ทำนองอุบลเหลือคณะเดียว
แล้วก็เป็นคณะเดียวที่มีหางเครื่องเป็นผู้หญิง
มีหยัง ไว้
ล้วนๆเลย
หางเครื่องก็ต้องเป็นผู้หญิงไหน
ผู้หญิงแล้ว
คำคำหางเครื่องบ่เป็นผู้หญิงไงเลยพระเจ้าอยากมา
ไปไปทุกคณะยังไงราคาสองแสนสามแสนนี่มีมีผู้หญิงผู้เดียว
ห่วยสร้างว่าแท้เบา
นอกนั้นผู้ผู้ชายหมด
แม่นบ่
อ่าแล้วก็เป็นสาวประเภทสอง
อ๋ออันนี้
โยม
ขนาดเจ้าของยังอยากเบิ่งผู้หญิงก็เลยเอาแต่ผู้หญิง
อ่า ผู้หญิงล้วน
มา
อ่าถือว่าคุ้มค่าเด้
บูชาปัจจัย
อ่าหมอลำแท้
บูชาปัจจัยแล้วก็ย่างอ้อมโบสถ์อ้อม
อ่า นะครับ เอาเดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่ง
และย้อนปัจจัยลง
ครับครับ
พูดแต่ทางทางกันพูดนวดอยู่
อันอันนั้น
อ่า อ่า
บังแสงสามัคคีเฮา
อาจารย์
บอ
เนาะ
ศิลปินแห่งชาติ
ฉลาดน้อย ศิลปินแห่งชาติครับกำลังนวดโดยเต้เต้โปรโมชั่น
กัน
นะครับ
บาทสองบาท
โดยน้องเต้เต้
สองร้อยเนาะ
มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ผมไม่ได้บอกวิธีครับนี่อันนี้ก็
ไฟผ่าน
หมอลำสาวเฮานะครับ นี่นะครับเป็นหมอลำทำนองอุบล นะครับที่มีแดนเซอร์ เป็นผู้หญิงล้วนๆครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ได้เนาะโอ้ได้
อ่า เป็นผู้สาวนี่ครับ
พร้อม
ผู้สาวแท้ปะเนี่ย
กับพ้นละครับ
<laughs> ของแท้ครับสาวๆสวยๆครับ
พ้นละครับ
มีแต่หุ่นดีๆอ่านี่นะครับ
พ้นละครับ
นี่ของโขงชีมูลครับโขงชีมูลเป็นหมอลำที่ นะครับทำนองอุบล นะครับโดยสินชัยน้อยภูมิมาลานะครับ
คนพยาธิพย
มีอย่างนี้พักกันเรียนไล่ได้เนี่ยเรียนไล่หาผู้เบาอ่า <laughs> อันนี้หมอแค้นนะครับนุ่มที่สุดอ่า ในในวงครับเอ้ย
เออมาพอญาติ
ล่ำสอดเป้าสอดแจ้งเออนะครับนี่พ่อคอย
ย่างเก้า
เอ้ยนะครับเป็นหมอลำอาจารย์ทางด้าน
บ้าน
การเฮ็ดแค้นครับนี่เครื่องมือหากินของเพิ่น นะครับ
โยมผู้น้อย
โอ้ยมาทานมาทานนะครับ วันนี้มาลำอยู่ที่อุดรครับอุดร อำเภอบ้านผือครับนะครับ
จำน้อง
ผือ
พี่น้องเพิ่นก็บ่ไหวเนาะ
เป็นหมอลำที่
ซอย ซอยกันค่าน้ำค่าไฟ
มีแต่แดนเซอร์ผู้สาวครับ ผู้สาว
ค่าไฟ ราคาไฟกับแสงนะครับนะครับ
อ่า ผู้สาว
เออแสนเอ็ดครับค่าไฟค่าไฟนะครับที่จ้างไฟเข้ามาเนี่ยแสนแสนเอ็ดแล้วครับเพิ่นให้ซื้อดอกตามรักเพิ่นบ่เนาะเพิ่นไปขอเพิ่นเนาะตามรักแสนสามแสนสี่แสนห้าเพิ่นละครับ
บุกหลังหันครับวันนี้ครับกับบ่าวสถาพรครับพี่น้องครับบุกหลังหัน มาเบิง ทีมงานของชีมูลครับ ของชีมูล อันนี้ก็เป็นนักดนตรีของเขาครับน้ององุ่นครับน้ององุ่นครับ
เพิ่นเจ้าอยู่ใกล้เพิ่นก็บ่ธรรมดาแสนเจ็ดแสนแปดเพิ่นเจ้ายังได้จ้างเนาะบัดนี้ดอก
น้ององุ่น เออ
เออผมเว้าเราสู่ฟังพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้แม่ติเนี่ย
เอื่อยค่ะ
ผมก็อาศัย
เอื้อยเอื้อยติ
บุญบารมีญาติโยมแม่โยมทั้งเบิดนั่นล่ะ
เออว่าเป็นแม่ อ่า เออ
ทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไม่พาลุยเฮ็ดเพลงนะเฮ็ดเพลงแล้ว
อันนี้สงสัยเป็นแฟนบอก พอเห็นหน้าเห็นตาจะเพี้ย
เขามาฟ้อมวงกันอ่า
เออนั่ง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 
เอาเฮ็ดซิงเกิลเฮ็ดซิงเกิลแล้ว
นั่งนั่ง
พ่อนักร้องแล้ว
นั่งตัวละนั่งแล้วก็จับไม้สวรรค์ออกมาเออพอเอาก็ได้เนาะเออเอาไม้สวรรค์มากูว่า
เออพ่อแล้วสวง อืม เอามาเบิ่งนะครับวันนี้เอาแบบย่อมๆครับ
เออกูบ้านแล้วก็คือน้องแสง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
เออไม้สวรรค์โจกเงินมาบัดเนี่ยเออโจกเงินใส่ไม้สวรรค์ผู้ละร้อยสองร้อยไป
เครื่องเสียง สาครซาวขอนแก่นครับพี่น้องครับ อ่า
ผู้หนึ่งก็เฮ็ดงานโรงงานน้ำตาลพุ่นเนาะผู้หนึ่งก็เป็นผู้ถามเออเขาเรียกขอกันครับพี่เนาะขอน้ำพ่อน้ำแม่ขอน้ำน้องน้ำนงสู่ผู้สู่คนผู้ละพันสองพันออกมา
บรรยากาศครับบรรยากาศ มาทำบุญครับพี่น้องครับทำบุญครับ พี่น้องป้องปายกำลัง มาเบิ่งหมอลองหมอลำครับ รอคณะกรรมการมาเปิดครับ
สำหรับผู้มีเงินเดือนก็ได้ก็ดีเนาะกันบอกกันจากเด้อพี่ชายไอ้ชายเด้อผู้ว่ากันเนาะสิบบาทเก้าบาทซอยกันเบิดทุกอย่างทุกแนวครับ
บรรยากาศครับพี่น้องครับเออ
มักจะบาทเพิ่นสนับสนุนครับ
ถ้ามีน้องได้
ก็